ดีกว่าลำนู้นป่ะ น้อยกว่าลำนู้น
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรือนะครับ น้ำท่วมนะครับ
เนี่ยมีข้าวเปล่า
ยามเย็นนะครับ
เฮ้ยสภาพเดียวกูเลยเนี่ย
มันแต่งไว
กระดิกไปไหนไม่ได้ กระดิกไม่ได้เลยเนี่ยนั่งกันสภาพนี้เลย
ขอสอบถามหน่อยครับพี่
สดด้วยเนี่ย
เปิดตัวนู้นตู้
ว่างใช่ไหมเลยมาทำเรือเล่นเนี่ย
ว่าง
อ๋อว่าง
ถ้า
เอาเครื่องมาจุ่มน้ำเล่น
อ๋อ
เหลือ
พี่เขามีตังค์เยอะเลยเงินเหลือเนี่ย
ไม่ได้ปกติมันเอียงหน่อยเรือมันก็เลี้ยวแหละ
สองลำแล้วอะ ว่าสองลำแล้ว
นี่ผมก็จะรอวิ่งแข่งกับเรืออยู่เนี่ยครับ
ถ้าเกิดจะจมก็ไปจมให้ติดถนนนะเว้ยจะได้ยกใกล้หน่อย
ติดยากนะครับ
เออ
ฟังเสียงแค่นี้พอนะครับ จะมืดแล้วครับ โอ้ย น่ากลัว จบแค่นี้นะครับ